โลวัสุกายอยู่กับผมเจค Bonball นะฮะวันนี้เราจะไปทีมสามกับเจอร์อฟอร์ดเรามาดูกันว่าเราจะรอดไหมรอบเจอร์อฟอร์ดวันนี้ผมจะสลับเล่นเครื่องบินเป็นมิกลำนี้นะฮะลำมิกฟ็อกฮาวเรามาดูกันว่ามันจะดีไหมแล้วก็โดนอีกหลายๆลำนะฮะส่วนเส้นที่ผมใช้นะครับเป็น โอ เอส ยู นะครับ Heliot นะครับสี่ป้อม โอ เอส ยู หกป้อมแล้วก็ Rapid ไว้กันเครื่องบินกันอะไรต่างๆนะแล้วก็วาลอสองแปดศูนย์เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีตอร์ปิโด ส่วนอันเนี้ยผมชอบมากเลย love มากเลย เอ็กซ์ คิว ห้าสิบแปด กับ เอฟ เอช เก้าเจ็ด เอ มันดีมากนะครับแล้วก็เครื่องบินขับไล่ เอ ที เอ็น โคตรเจ๋งอาจจะรวดติดเป็น Type ศูนย์เจ็ด เพราะว่าเน้นยิงเรือดำน้ำนะฮะไปดูกันฮะว่าสนุกแค่ไหนเกี่ยวกัน อ่ะ ด่านนี้แหละกูจะเป็นพระเอก มา พี่จะเฉิดด่านนี้พี่จะเฉิด ให้กูเฉิดเถอะ <laughs> ดับมาหลายตาแล้ว เครื่องบินเราเครื่องบินลำนี้ก็โคตรแรงเลยนะบอกเลยว่าโคตรแรง ยิงสแปมรอเลยผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว จะเฉิดอ่ะจะเฉิดอ่ะจะเฉิดอ่ะฮะ จะเฉิดอ่ะฮะ ไม่สาวจะเฉิด มีอยู่ไงจะเฉิด <laughs> ถอยถอย ไอ้สองถอยไปไหนสอง กันได้หมดปะล่ะ ได้ข่าวจะเฉิดเอาไปกินหน่อยปะ สวัสดีฮะไอ้เฉิด ไอ้เฉิดฉายเฉิดฉาย ไอ้เฉิดไอ้เฉิดงงไอ้เฉิดงงไอ้เฉิดโดนสเต็ปเทพเราไปงงเลยครับ กลับมาหลบ ใจเลย เอาเครื่องบินขับไล่ไปยิงเล่นกันก็ได้ เอาเรือดำน้ำโผล่ อ้าวเรียบร้อย โดนเรียวการเรายิงเบ๊ะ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 หูหมื่นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเฉิด โอ้ไคโอเพิ่งเห็น น่าสงสารเหลือเกิน ทำไมมึงคว่ำยิงไม่ได้วะ โอ้เป่งเลย จะเฉิดซะหน่อยเดินคุมกันเดินแต่ก่อน เอ้ยซอสชิปทำอะไรของมันวะ <laughs> ซอสชิปทำอะไรเฮ้ย ไม่กดแฟนเลยอ่ะอ้าเรียบร้อยคนจะเฉิดอ่ะ แสนไปดิแสนไปดิ แสนไปดิเอาไปอีกดิเอาไปดิ เกาะหัวเลย เกาะหัวเลยถ้างี้เกาะหัวเลย เกาะหัวเลย อย่างเจ๋ง ไม่ได้ฆ่าสักลำ นะ แต่ที่ที่กูเกิด ไปฮะบอลจะเฉิด โอ้บอลจะเฉิด บอลจะเฉิด บอลจะเฉิดแต่กูโดนกดไม่หยุดเลย บอลจะเฉิดแต่โดนกดไม่หยุดเลยไม่มีใครช่วยเลย ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์บอกกูโดนอีกแล้ว น่าสงสารว่าอยู่ตรงไหนก็โดน ไม่มีใครคิดจะกันซีวีกูเลยเนี่ย โอ้ต้องเล่นอ่ะไม่งั้นโดนสองทางโอเค กระต๊อบยิงได้ กลับมา สวย ถ้ามันแฟร์ก็หนุกเลยนะ ของแรง ซ้าย เยี่ยม ได้แต่เสร็จอีกชุดหนึ่งพอดี ของแรงมาอยู่ตรงนี้ รัวๆกลับมา ไปต่อ ไปเชิญไปเชิญก่อนไปเชิญก่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์ เอาลุงของหนักไปก่อน สวย เจ๋งเป้ง ใครเห็นกูอีกวะเนี่ย ยังไม่เห็นใช่ไหม อันนี้ต้องเล่นของหนัก ต้องเล่นใกล้กว่านี้หน่อย เฮ้ย ไม่ทัน กลับเลยกลับเลย เจ็บเจ็บเจ็บ พุ่งไป โดนของหนักไงพี่โดนแต่ของหนักเลยเนี่ย น้องก็โดนแต่ของหนักเลยแบบ เฮ้ยมันจะโอ้โหมันก็ดำตรงเกินมันชัดเงาเลย วิธีความคิดความแรงเลยไง ตายเถอะ โกซับ ไม่แตกอีกเนี่ยโอ้โห ถึกเกิน ถึกเกินถึกเกิน โหเธอหวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบลองเดียวอย่างนี้หวานเจี๊ยบ โอ้เธอกดแฟนทำไมล่ะเธอหวานเจี๊ยบอดเจี๊ยบเลยของไกล ไกลนะฮะ โอ้ bomber เราก็เอา bomber เราก็หวานเจี๊ยบสิอย่างนี้ ไม่ใช่ bomber ดิโดน โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยว่ะ ต้องเป็นเครื่องบินขับไล่แล้วแหละ เอ้าทำไมเล่นเครื่องบินขับไล่ไม่ได้วะอ๋อ โอ้เจอหวานเจี๊ยบ บินเดียวเอาเราอย่างเดียวเลยหวานเจี๊ยบ ด่านเดียวก็หวานเจี๊ยบแล้วเนี่ย ดูเรืออยู่เหรอจ๊ะ อุ้ย กดผิด จบเลย แม่งเลยเอาไงกับมันดีวะ เออ จบ หวานเจี๊ยบ เก็บคนเดียวล้านหกครับ โคตรพระเอกครับ สู้กับ bomber ด้วย อย่างเจ๋งนะเจอร์ฟอร์ด ใครมีไปตามเลย